สวัสดีครับเพื่อนๆแน่สดครับวันนี้ชั่วโมงนี้ต้องมาสดเท่านั้น ตอนนี้เราอยู่กันที่เดอะโรมนะฮะ มีใครอยู่ไหมเงียบกริบ ต้องรอดู มีใครมันจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจแน่นอนว่าทำไมมารวมตัวกันขนาดนี้6 คนแล้วนะติ้ง เดี๋ยวรอ มีคำถามและถามได้นะฮะว่าทำไมถึงรวมตัวกันโหดขนาดนี้ นี่ฮะเพิ่งเข้ามาแล้วนะ เข้ามาละซึ่งกดไลค์กันบานเลยโอเค วันนี้เราก็มีคนมาร่วมประชุมก็มี นี่ฮะ พี่อ้วน พี่อา พี่อุ พี่เอก พี่เอฟ
สิบ
เฮ้ยพี่สิทธิ์ต้องพี่สิทธิ์ด้วยเหรอ
น้อง
น้องสิทธิ์
สิ น้อง
พี่ยู พี่ตี แอดเทค
เสียบอย
ฮะเจบอย อ๋อลืม ไม่ได้ไง ลืมได้ไง เขาบอกว่าป๊าบสุดยอดการรวมตัว มีโปรเจกต์อะไรเหรอผมอยากจะบอกว่าโปรเจกต์ดังแต่เขากำลังคุยหน้าเครียดกันเลย มือนี้ใครจะจ่ายแชร์ <laughs> นะฮะแล้วก็เข้ามาไลฟ์กันสดๆสวัสดีครับทุกคนครับ ดีครับดีครับดีครับ ก็เลยอยากจะบอกว่าเป็นการยืนยันนะฮะมัดรวมกันแล้วว่าบุคคลเหล่านี้จะมาทำโปรเจกต์สนุกๆกัน จริงๆนะ จริงไหมตี
หง
แอทเทคโชค
ครับผม
พี่โย
ครับ
นี่เลยพี่พิสิทธิ์ตัวดีเลย
แน่นอนครับ
แน่นอนพี่อ้วน
จริงครับ
เสีย
เสียงด้วยเสียงด้วยเสียง เสียงเจ้าของรถ
ใช่ไหมครับพี่เอฟ
ครับใช่ครับ
พี่เอกใช่ไหมครับ
ครับ
นั่นแต่พี่บอย
ใช่ก็ได้ครับ ตัวขับผมครับ
เสียแบงค์เสียแบงค์
นี่ตัวขับเลยตัวขับ
ตัวขับ ตัวขับใหม่
อยากจะบอกว่านี่เด็กบ้านนะนี่เด็กบ้านเลย
มันทำเป็นตัวนะฮะ
แต่อยากจะเมาส์อยู่อย่างหนึ่งเขาบอกว่าเด็กคนนี้เขาบอกว่าเขามีไอดอลโตขึ้นอยากเป็นเหมือนพ่อ อยากไปทานข้าวด้วยจัง นิกกี้ พรุ่งนี้ไปสวนน้ำจิงเกิลใหม่พี่ มีคำถามไหมครับ
เรียกว่ามีแต่ขวดมีขวดเล็กเนี่ย
โอ้คุยงานพี่แมน สุดยอดเลยเขาบอกว่างานอะไรครับบอกได้ไหมบอกไม่ได้
บอกได้ครับรวมตัวกิน
ฮะ
รวมตัวกิน
รวมตัวกินนะฮะ
ถูกอร่อยเหรอ
ใช่ครับไลฟ์นะครับ ไลฟ์ครับไลฟ์ครับ เปิดดูได้นะครับไลฟ์เดี๋ยวเขาหาว่าผมไม่ไลฟ์จริง
แบ็คแคนเบอรี่แล้ว
แล้วเข้าไปดูตอนไหน
เข้า
ดูในเพจ
พี่อ้วน
ครับ
ถามเรื่อง
เพจอะไรดิ
คาร์บอน
ครับ
โปรเจกต์เราจะเป็นยังไง
นี่ไงเอา
ใช่ใช่
รอดูต่อไปครับ
นี่ไงไอ้รถที่นี่ไง
รอจริงปะ
จริงสิ
โปรเจกต์นี้พิเศษแค่ไหน
มากที่สุด
นี่ไม่เห็นมาเลยอ่ะ
แต่คนนู้นน่าเครียดเลยนะเนี่ย โอ้พี่ๆหล่อๆทั้งนั้นเลยเขาบอกคนนี้หล่อมากเนี่ยคนนี้ ยิ้ม ขึ้นปะขึ้นปะ
เอา
มาอยู่พี่
นี่ไงอยู่ที่นี่ไม่ใช่ไทเลสซิ่งดิ เป็น
อะไรพี่
พีรวัตรไงพีรวัตร เดี๋ยวแป๊บนึงสอน
อ๋อนี่ไงธีรวัฒน์นี่ไง
อ่า
นี่ไงพี่แมน
อ๋อ
เฮ้ยมันออนไลน์ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ นี่ไง
เฮ้ยเจ๋งมาก
นี่
สะกดยังไงอ่ะ
ไปกด play ก่อนกด
นี่ไง
play ต้องกด play
เฮ้ยอันนี้ เป็นได้เป็นเพื่อนกันยังเนี่ย
ผมตาม ผมตามตลอดเลยไม่ต้องเป็นเพื่อนเราก็ตามก็ได้นะนี่ไง
นี่พี่ยูมาจากชลบุรีนะครับ ใช่ป่ะ
อันไหน
มาจากรามอินทราพี่
<laughs> พี่ยูมีอะไรมาเล่นไหมวันนี้
มีครับพี่
มีอะไรพี่
นี่แหละมันเนี่ย
ผมมีกล่อง มีของแรงๆมาให้พี่แมน
มีอะไร
มี item พิเศษ
item
ใช่ อ่ะ
เอ้า
มันจะ delay 2 วินาที
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
มันจะ delay 2 วินาที
ก็มีกล่องทองในตำนานที่เราเคยคุยกันเมื่อเทปที่แล้วพี่ใช่เอาให้พี่แมน
แจก
แจก
จริงเหรอ
จริงพี่
เจ็บ
ไหนอ่ะกล่อง
อ๋อกล่องที่ว่านั้นใช่ไหมครับ
เฮ้ยเอามาจริงด้วย
แกะก่อน
เอาหรอ
อะไรนะ ตับจริงใหญ่อย่างนี้เหรอวะ
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ
ทำเรียวทำขนาดนี้เลยเหรอ
ใคร
ใช่
นี่เลยพี่
ไม่ใช่หรอ
นี่แหละ
นี่ของพี่ยูนะพี่ยูเอามาให้
ใช่ครับเอามาให้ครับ
ร่วมสนุก
เอามาให้เล่นกันโอเค
นะกล่องทองอุ้ย นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้
สงกรานต์พี่
สงกรานต์นะ ติดตามได้ในของพี่ยูด้วย
ตามพี่แมนเลยพี่แมนเป็นคนเลือกนะ
ว้าย
ผมให้พี่แมนเลือกนะ
เพจอะไรบอกไปก่อน
เพจไทเลสซิ่งเนาะ
ไม่ของพี่ยู
แล้วก็เพจe-shop max e-shop max by you ครับ
ต้องไปหากันเองนะ
หากันเอาครับ
อ้าวสวัสดีโคโยเบิร์ตมาด้วยเหรอ เดี๋ยวใส่กล่องโคโยเบิร์ตเข้ามา อ้าวสวัสดีน้องแนน อ๋อนั่งอยู่นู่นครับ
ไม่ได้มาที่ตัวปลอม
ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอม
อะไรนะตัวจริงไปไหนแล้วไม่รู้
ไปไหนนะ
ตัวจริงไปไหนแล้ว
อ๋อติดบุหรี่ช่วงนี้ติดบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ ช่วงนี้ติดบุหรี่ไฟฟ้า กล่องทองในตำนานใช่ครับกล่องทองในตำนาน
ดีเนาะเฮ้ยมันชัดอ่ะ
กล้อง
เข้ามานี่ไง
หรือว่าเน็ตมันต้องแรงด้วย
จริง
เนาะ
หรือว่าแถวนี้เน็ตแรง ถ้าแถวบ้านเรา
<laughs>
พี่แมนใส่รองเท้าสีอะไรครับวันนี้ขอโทษนะครับ
ลองเลยจัดเลยพี่หนู
เห็นเดี๋ยวเห็นไหมสีอะไร สีนี่
นี่ไงล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
สีน้ำเงิน
อร่อยวะ
กำลัง จะออกรถเลยจะได้ของขวัญ
ประกอบที่บ้านเลย
ดูทุกวันฮะ
กินแล้ววะ
อยากจะบอกว่าการออนไลน์ผมครั้งนี้มันค่อนข้างจะเรียกว่า
ใช่หาดิครับ
เปลืองอินเทอร์เน็ตมากๆ
ใช่
แต่ก็อยากจะบอกนะว่านี่แหละตอนนี้อยู่ที่เดอะลอม ของพี่แจ็คเขา แจ็คไหนนะ
โปรตีนเท่าไหร่พี่บอย
แจ็คมนตรี
แจ็คมนตรี
แจ็คมนตรีนะไม่รู้แจ็คเขาอยู่เปล่าประชุมอยู่
บุหรี่ขายเส้น บุหรี่มนเท่าไหร่
พี่เอกไม่แจกบ้างเหรอถาม
แจกอะไรครับ
เสียงดังมาก
พี่แมนบอกเลยใครมากินที่นี่ถ้าเกิดบอกว่ารู้จักพี่แจ็คเขาลดให้ 50% นะ
อะไรนะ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  อะไรนะ เมื่อกี้พี่เอกบอกว่าใครบอกว่ารู้จักกับพี่แจ็คมนตรีนะเมื่อกี้เราลด 50%
หรือไม่ลงบินไม่แจ็คก็ได้ครับ
ลงบินพี่แจ็คก็ได้นะ นู่นพูดนะ ไม่เกี่ยว
ว่า
เอาอาหาร
ใครสั่งมันยังไม่รู้เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตังมา
กล่องไม่เอาเอาสร้อยโอ้โหเฮ้ย
เอาพี่ก็ไม่บอก
ไม่เป็นไร
สร้อยแพงกว่ากล่องอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร อร่อยเหรอ
50% อันนี้มุกนะครับต้องไปคุยกับเสียแจ็คเอง
อร่อยนะ
อะไรเนี่ย
เขาเรียกว่า
โฟกา
โฟกา
ตับเป็ด
อร่อยมากอร่อยมาก
แล้วเคย เป็ดปะ
แซลมอนแซลมอน
พี่แมน มีแต่ผู้ชายเกย์หมดนี่ที่นี่หมดเป็นเกย์หมดเลยใช่ไหม <laughs> งานเข้า
ใช่พี่เกเรพ่อแม่
เอฟให้ไปเก็บไว้ไม่ออกมา
ตามใจเท่าไหร่มีพ่อพระเนี่ย
พี่แมนไม่แจกสร้อย หูแจกไม่ได้ครับเส้นนี้ผู้ใหญ่ให้มา
เอาอีกแล้วนะ
เมื่อยไหม
เบิ้ลเบิ้ลอ๋อตีชอบเบิ้ล
อุ้ยพี่ทูลมาด้วยสวัสดีครับพี่ไพฑูรย์อยู่อเมริกายังพี่ ทูลอยู่อเมริกาละ แบมโบแบมโบ พี่ไพฑูรย์นะฮะ ร้านไหนแนะนำหน่อย ร้านชื่อเดอะโลมนะฮะตรงเพชรเกษม
แบงค์
ตับนกปักห่าง ช่วงนี้คนไปญี่ปุ่นเยอะมากเลยอ่ะ
ฝากบอกพี่บอยติดฟิล์มเซรามิกฟรี1 คันสิพี่
ผู้หญิงว่า
<laughs> ได้ยินใช่ไหมผู้หญิงป่ะ รัดหลั่นล้าทีมนครปฐม ทีมนครปฐม ใครอยากให้แจกอะไรก็บอกนะ ขอเธอกองทอง ต้อนรับรถใหม่
พาไปกินข้าวด้วย
เซรามิกคืออะไรวะ ฟิล์มตัวใหม่ทำไมอ่ะ
มันจะกันความร้อนสูง
กันความร้อนสูง แพงไหมอ่ะ
คันหนึ่งหมื่นกว่าบาท
คันหนึ่ง10,000 กว่าบาทแล้วรถเก๋งอ่ะ
รถเก๋งก็ ถ้าเก๋งเล็กเริ่มต้นที่หมื่นต้น
แล้วกระบะ
รถกระบะอยู่ประมาณ
<laughs>
อะไรนะ
รถทัวร์10,000ได้ไหมครับ พี่บอย นี่เขาขอแล้วนะ
อะไรนะ
รถทัวร์10,000ได้ไหม
โอ้ย เช่นทางคนมันเยอะ
ที่ไหนเนี่ย
อยากเห็นรถพี่แมนบ้างครับ ชิบหายแล้ว ถ้าผมไม่โชว์นี่
พี่บอยจะ
เดือดร้อนผมเลยเนี่ย ไม่เอานะไม่ให้ดูนะ
ไม่เอาผมแห้ง
ขออนุญาตไม่ให้ดูนะครับรถผม
พี่ดูเหรอบ้านี่เจ๊ผม
แค่เห็นทะเบียนนี่ก็อึ้งกันแล้วนะ ขาดไม่ได้ต่อ <laughs> ทะเบียนขาดด้วย
ขอเกลือเยอะนะ
มีใครอยากถามเสี่ยอ้าไหมครับ มีใครอยากถามเสี่ยอะไรเสี่ยอ้าไหมครับ นั่งนิ่งแล้วเนี่ย งานนี้ไม่เห็นมีเด็กเลยนี่ไงเด็ก เนี่ยเด็กเนี่ยเด็กเลยเนี่ย นี่ฮะเด็กเด็กสุดละ ขอออกเทนแม็กบวกชุด หนึ่ง
50%
มาแล้ว
50% มาแล้ว
ยังไงพี่
ก็ใครที่มาเดอะโลมแล้วบอกว่ามาแล้วบอกว่ารู้จักพี่แจ็คลด 50%
อ๋อไม่ใช่อันนี้ก็อ๋อ
นะ
เป็นหุ้นส่วนพี่ไม่ใช่ของร้านคนเดียว
อ๋อ
ถ้าคนเดียวนี่ฟรีได้เลย
อยู่ตรงไหนเขาถามอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงข้ามเพชรเกษม71ครับผมก็เลยมอเอเชียมันนิดเดียว
อะไรนะ
เลยมหาวิทยาลัยมอ
มอย
เอเชีย เอเชียอาคเนย์ครับผม
อ๋อแล้วช่วงนี้รถเป็นไงรถเป็นไง
ก็โอเคครับ
จ็อบมาปะ
จ็อบไม่ได้มา เพราะวันดีผมมีเข้ามาชุมรายเดือน
อ๋อประชุมรายเดือนนี่นะบอกเลยว่าอาหารที่ กินเยอะไม่ได้อร่อย ดูดิฮะ เรียบไม่เหลือ แจกส่วนลด ให้หน่อยครับ
ก็อย่างนี้แล้วกันถ้าเกิดใครดูสดอยู่ก็บอกพี่แมนเดี๋ยวจะมีส่วนลดที่ 10%แล้วกัน ถ้ามาก็แจ้งเสร็จปุ๊บแจ้งทางพนักงานเดี๋ยวพนักงานจะประสานกับผมเอง
มาก็มา อีก 5% ของผมนะ
ได้ได้ได้
<laughs> นั่นแหละก็คืออีกหนึ่งบรรยากาศก็บอกแล้วว่าปีนี้มีโปรเจกต์สนุกสนุกแน่นอนกับ ชุดใหญ่ที่รวมตัวกัน รับรองชุดใหญ่มันแน่ๆ ครับ
เดี๋ยวมีของดีด้วย
เดี๋ยวขอเข้าไปหน่อยขอเข้าไปหน่อย ขอเข้าไป หน่อย
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูว่าประกอบงาน
เอาแก้วใหญ่ไปเลยดีกว่ามั้ง
ใช้อยู่
น้องมีแก้วลิตรป่ะ
ต้องนั่งตักเลยอุ้ยนั่งกล่องด้วย
แต่คลิปหน้าพี่
คลิปหน้าเป็นอะไร
จะแจกของ
แจกอะไรอ่ะ
ชุดขยาย CC เป็น 3,200
เฮ้ยจริงเหรอ บอยแจกเหรอ
แจก
เอาจริงอ่ะ
จริงเลย
ที่ไหนอ่ะที่ไหน
ก็แล้วแต่
ต้องเข้าไปดูที่ไหนได้ปะไปดูของว่าเป็นไงได้ปะ
ก็เดี๋ยว นัดกันแล้วเข้าไปเที่ยวของได้เลย
จริงปะ นัดกันเลยนะเดี๋ยวเข้าไปดูสำหรับสาวกที่ขยาย
CC
CC รถอะไรมั่ง
ของเป็น 4JJ พี่
4JJ รถ D-Max
ใช่
มีอะไรอีก
ก็ตอนนี้จะมีของเล่นตัวนี้ก่อน
อ๋อตัวเดียว
จะเป็น 3,200นะฮะไม่ใช่3,100ในเมืองไทยที่มี เป็นข้อเหวี่ยง forging ที่สร้างขึ้นมาใหม่
อ๋อเลย
เปิดตัวในที่นี่เลย
จริงป่ะครั้งแรกเลยป่ะ
ไม่มีใครรู้พี่
จริงป่ะ
มีที่นี่ที่แรก
ตอนนี้ก็ดูกันประมาณ300กว่าคนละ400คนละ ก็ยังไงก็ ติดตามมาให้ได้นะ นี่พี่บอยเดี๋ยวก็มีของแจกแน่นอน ก็อย่างที่บอกนะว่าตอนนี้เรา stream live กันสดๆกับแฟนคลับไทยเรซซิ่งนะก็อยากจะบอกว่าวันนี้เราจะไม่คุยเยอะ เดี๋ยวเราจะบอกว่ามีโปรเจกต์แค่นี้แหละ ให้เห็นหน้าตาคือจริงๆแล้วผมก็กลัวโปรเจกต์หลุดอ่ะ <laughs> นิ่งนิ่งพี่อ้วนนิ่ง ขอบคุณพี่อ้วนก่อน พี่อ้วนขอบคุณครับหอมแก้มที
ขอบคุณครับ
ผมจะหอมแก้ม <laughs> มึงเอ้ยเมียเห็นนะมึงเอ้ยฮา ว้าว D-Max สนใจครับ D-Max รุ่นเดียวเลย ครับ D-Max รุ่นเดียวครับ เจ๋งสุดๆ 3.2 อยากได้เสื้อของพี่แมนครับ
สวัสดีครับ
FC พี่บอย
อันนี้พี่เลี้ยงนะครับ
สวัสดีครับ
พี่อาน่าจะรู้จักหรือมั้ง ที่เป็นเลเลอร์
เคยคุยกันบ้างนิดหน่อย
ผมทอง
ครับ
อันนี้
เป็นหุ้นส่วน
อันนี้เราไลฟ์กันให้แฟนคลับทางบ้าน นิดนึงก็นี่ครับหุ้นส่วนมาลด 50% เลยใช่ไหม
เดี๋ยวนี่เลยครับนี่
หุ้นส่วนมาครบแล้ว
แต่ละคน
เดี๋ยวไปที่ผับลดได้ 50%ก็ไลฟ์อยู่แอบ
เขาเป็นหุ้นส่วนของ Airport Pub ด้วย
อ๋อ Airport ครับ
Airport Pub เมืองนอก ใช่ครับอันนี้เฮียอ้วนเพราะต่อไปเขาจะทำเป็นมี dyno มีเป็นอะไรเลยเขากำลังสร้างอยู่
เห็นไหมทุกคนจะรู้หมดเลยอ่ะ
อันนี้
จริงๆเราคุยความลับนะแต่แอบไลฟ์กัน
อันนี้พี่ตี้เอซิฟอส
ครับครับ
อันนู้นพี่วิสิตบางมดได้สิ้นแปลงได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวคง
อันนั้นพี่บอยฟีน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
MRX แล้วก็หัวฉีดแล้วก็
คืออยู่วงการแก๊สอยู่ตอนนี้สงสัยต้องกระโดดมาลงซิ่งแหละ แล้วขอคำแนะนำทุกคน
ได้ครับ
ตามสบายเลยครับขอตัวก่อนครับครับ
เครื่อง 3.1 คืออะไรอ่ะ เครื่อง 3.1
เป็นข้อลอก
ข้อ อ๋อ
บอยสร้างเป็น3,200
3,200ใช้ได้ไหมเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ใช่ไหม ตอนนี้ใครมีโอกาสที่อยากถามสดถามได้นะฮะ เราก็จะตอบปัญหาได้ ตอนนี้อย่างที่เห็นก็จะมีบางมดเลสซิ่ง มี ECU มี Alpha Tech ถามได้นะฮะ เรารวมตัวทำโปรเจกต์สนุกสนุกกัน
ชีสแล้วก็เลย
เขาบอกรวมตัวพ่องไอ้ตัวพ่อนั่นเลย ตัวพ่อฮะตัวพ่อใช่ เสียง KR ใครไม่มีฮะ นี่โปรเจกต์ยิ่งใหญ่มากๆ คนดังเต็มเลย เดี๋ยวก็รู้ฮะ จักรยานสีแดงจะเป็นยังไง สนุกแน่ นี่แบบขยายซีซีรถ มีแบบขยายซีซีรถบัสไหมครับ <laughs> นี่สายรถบัส อันนี้สายรถบัส กล่องไอ ECU ใส่กับรถบัสได้ไหม เขาบอกได้นะ ECU รถบัสก็ใส่ได้นะครับ สวัสดีครับ เก้อมตะนี่ ลูกเขยป๋องสุพรรณ เพื่อนผมฮะเก้ เก้เอาพระมาหน่อยดิ ขอหน่อยขอหน่อย ขอพระหน่อย
สองคนนี้มีอะไรแน่เลย
เอาละครับ ถ้าเกิดไม่มีใครถามอะไร ผมจะปิดการไลฟ์ตอนนี้ก่อนนะฮะ ไม่มีใครถามเนี้ย พี่แมนโชว์นาฬิกาหน่อยครับ ทำไมครับนาฬิกาผมมีอะไรหรอ ก็ไม่เห็นมีอะไร อ๋อเขากลัวว่าไม่ใช่ไลฟ์ FC ทุกคนเลย เขาบอกรวมตัวพ่อเฮ้ยตัวพ่ออะไรอ่ะ
โอ้โหใหญ่พูด
โอ้ใช่เล่าได้ไหม พูดไม่ได้
ครอบครัวแตกแยกเลย
ถึงกับแตกแยกเลยเหรอ
เรื่องบางเรื่องผมพูดไม่ได้พี่
ปอนเทค
ปอนเทคเหรอ ปอนเทคขยายให้ที
ปอนเทค
ใช่ป่ะปอนเทคมาป่ะ
ติดกล่องรถพ่วงได้ไหมได้ปะ กล่องรถพ่วง ได้ครับ เข้าไปที่ ECU
ใน Facebook ครับ
ใน Facebook ได้นะ ไปดูข้อมูล ครับเป็นครั้งแรกที่เราจะ
เนื้อวัวมันจะเหนียวเหนียว
ถ่ายทอดการรวมตัวจริงๆนะให้เห็นว่าเรามีอีเวนต์หนึ่งที่เราจะทำกันขึ้นมาให้แบบสุดติ่งกระดิ่งแมว สุดจริงๆอ่ะงานนี้ไม่รู้ใครจะสุดก็สักคนต้องสุดแน่นอนนะฮะ
อร่อยไหม อร่อยนะ
อ๋อไม่ได้กินสุกี้ครับเรากินอาหารตามสั่งปกติ <laughs> สุกี้หม้อรวมมาไงวะ มอไซค์ได้ไหม อะไรคือมอไซค์ได้ไหม
มันเหม็นเลย
พี่แมนไม่เกี่ยวครับอันนี้ผมบอกไม่ได้ครับ
เหม็นแต่พอนะ
จักรยานเสือภูเขา รถมอไซค์มีกล่องไหมต้องถามว่ามอไซค์อะไรครับ ด่วนนะฮะเดี๋ยวก่อนที่เราจะวางแล้ว
เราประกอบว่าเดี๋ยวแบบเสือ
ไวเนาะ
ไม่เอาหรอก
สีแม่งแดงเลยนะ อยู่ในสุกดี
เวฟ125
เว็บไอได้ครับอนาคตไม่นานประมาณสักสองเดือนไม่เกิน
ไม่เกิน2 เดือนเนาะ
ออกมาแรงแน่นอนราคาก็เรียกว่าทุกคนจับต้องได้
บอกกระซิบกระซิบได้ไหม
เดี๋ยวจะเอาให้ออกมาก่อนเดี๋ยวรับรองว่าแต่ว่า ยังไงดี คุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอน
เห็นไหมอันนี้เราตอบกันสดๆเลยนะครับกับ125
เป็นครีมแล้ว
ดูพี่ตีอ้วนแน่
เรื่องแดก
กินอะไรก็อร่อยอ่ะ คนมีอะไรก็อร่อยอ่ะ
เครื่อง3200แล้วต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ป่ะครับ เนี่ยเขาถามมา ต้องเกรดไหนน้ำมันเกียร์400 ซีซีมีกล่องไหมครับ มีครับ เอาง่ายว่าตอนนี้อยากจะบอกแนะนำอยู่ว่าECU Shop เริ่มบุกตลาดตั้งแต่มอไซค์ที่มีกล่อง เริ่มมีกล่องนะมีกล่อง
ตั้งแต่1สูบจนถึง4สูบ
1 ถึง 4 สูบนะฮะ อนาคตเร็วๆนี้ ผมกำลังยุอยู่เรื่องหนึ่งเดี๋ยวก็รู้ว่าเรื่องอะไร <laughs> อันนี้เราเป็นความลับนิดนึง ปีนี้อยากชมเวลาสวยๆครับคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก อ๋อรถคันนั้น
มีให้เห็นแน่นอน
มีให้เห็นไหมตอนนี้ทำอะไรเพิ่มไหม
ก็เก็บรายละเอียดแล้วก็ คือมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
แน่นอนครับต้องติดตามไปให้ได้กับเจ้าไอ้รถ กระบะ
ครับ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ใหม่ๆใน ECU Shop ครับปีนี้มีให้เห็นหลายลำ ใหม่ๆก็จะมีมาอีก
มีหลายลำเลยเหรอ ปีนี้มีหลายลำเลยนะฮะ 1.9 ใส่กล่องอะไรดีครับพี่แมน
ก็
กล่องอะไร ตอนนี้เรามีสองกล่องมาเจอกันนะฮะ ตะโกนออกมาเลยกล่องอะไรนะ
กล่องไลท์ครับ
ดียังไงดียังไง
รถเดิมๆได้ประมาณ 60-70 แรงม้าเลยครับ
ต้องเปลี่ยนคลัตช์ไหม
อ่า
ยังไง
ไม่ต้องเปลี่ยนครับจูนใช้งานสบายเลย
ไม่ต้องเสียบคอมด้วยหรือเปล่า
อ๋อเพิ่ม70ม้า
ใช่
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำเลยครับ
ต้องเสียบปลั๊กกล่องเหรอพี่
เสียบครับพี่
ต้องเสียบคอมจูนไหม
อ่ะอันนี้เป็นของไลน์นะแล้วของ ECU ล่ะ มีไหม
ก็มีชุดโปรโมชั่นเนาะก็มีชุด จูเนียร์
อ่าฮะ
กับดันลางนะครับ ชุดนี้ 19,000 บาทนะครับ เป็นชุดโปรโมชั่น แล้วก็ซูเปอร์โปร 19,500 บาท ก็คือมีซูเปอร์โปร1ใบแถมคันเร่งไฟฟ้า PNP อีก 1 ตัวนะครับ แล้วก็มอนแม็กก็ได้ MIB ก็ได้จริงๆ คือทุกซีรีส์ของ ECU Shop สามารถติดตั้งกับ 1.9 ได้ครับ ก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่งบประมาณครับ ครับ
ก็เรียกว่านะฮะตอนนี้เราก็เอามาให้ตอบกันเลย แล้วก็ถามว่า พี่พิสิทธิ์ครับ ปีนี้บางมดจะมีอะไรใหม่ ๆ มาให้เล่นไหมครับ
อ๋อปีนี้ กำลังล่าสุดนะครับ ก็ BO 1,200นะครับ
BO
10.4นะครับเมื่อวาน
ของเล่นมีอะไรไหม
อ๋อของเล่นใหม่ๆครับ มีครับ ก็เดี๋ยวจะมีพวกไทเทเนียม
ไทเทเนียม
พวก header ไทเทเนียม
มีไททานิกไหม
ไททานิก <laughs> ต้องรอไปพร้อมๆกัน
เอาละเราก็เจาะเป็นคนๆไปละเรียบร้อย เหลืออีกคนนึง คนนี้ไม่คุยไม่ได้แล้ว คนนี้เขาชอบพาผมไปนั่งรถลองโช้คหน่อย ตี้ฮะ
ครับผม
โช้คเอสเทคเนี่ย มี custom ไหม
มีครับ สั่งได้เลยครับ
สั่งได้ใช่ป่ะ
อยากได้รสอะไรจัดได้ครับ
ได้ทุกรสเลยนะ
ได้ทั่วครับ
เผ็ดได้ไหม
ได้
เปรี้ยว
ได้ครับ
เค็ม มันคนละรสละ
โอเค
ก็คือพูดง่ายว่ารถทุกรุ่นอ่ะใส่ได้หมด
ครับผม
เนาะ
ได้
ก็ของ S-Tech Choke
ครับผม
ชื่อนี้ รู้เลยว่าแน่นอนเอาละครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะประชุมรับกันอีกรอบหนึ่ง
ได้เดี๋ยวโอแดงนะ
ฝากเพื่อนๆครับนี่ครับ ฝากบ๊ายบายกันกับทางบ้านแล้วกันครับ บ๊ายบาย
พี่ตัดหัวท้าย
โชคดีครับโชคดีครับเฮ้ยโหนู่นโมบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ นู่นครับ PF ครับบุหรี่ไฟฟ้า
งานการไม่ทำครับวันๆหาแต่เรื่อง
ฮะ FRCA
แล้วน้องเขาไปไหนแล้วอ่ะ
ก็เอาเป็นแค่นี้แล้วกันฮะ เดี๋ยวเราขอประชุมงานต่อแล้วกัน โปรเจกต์สนุกแน่นอนปีนี้ไม่ต้องห่วง เนี่ยการันตีหมดแล้ว มีอะไรก็ติดตามมาเรื่อยๆ หรือว่าเข้าไปดูในเพจของแต่ละคนได้นะฮะ เอาละครับ สวัสดีครับ
ผมไปแล้ว
อะไรเนี่ย
อาจารย์ไม่ออก